Xiaomi นะครับผม Xiaomi เรียกได้ว่าชื่อนี้ได้ยินทีไรก็เสียวทุกทีเลยนะครับเพราะว่า ราคาถูกมากๆเลยนะครับผมต้องบอกตามตรงอย่างนี้นะครับว่า Mi สิบ T Pro เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเหมือนกับว่าเอา flagship แล้วก็ตัดอะไรหลายๆอย่างที่หลายๆคนไม่ได้ใช้ออกไปนะครับผมแต่อย่างที่ผมเคยพูดตลอดนะครับว่า killer feature อย่างหนึ่งของ Xiaomi เขาคือเรื่องราคานะครับผม Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเอ่อมันราคาประมาณ หมื่นสี่พัน บาทนะครับ หมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับผมคุณสามารถผ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้นะครับผมมันจะเหลือประมาณเดือนละ พันสามร้อย กว่าบาทเองนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมใช้โทรศัพท์เปลี่ยนบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับเกี่ยวกับ strategy ของทางเมืองจีนเขานะครับผมเรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่ชอบเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยๆนะครับผมออกตัวหน้าใหม่มาก็ซื้อออกตัวหน้าใหม่มาก็ซื้ออะไรเงี้ยพังไปก็ไม่เสียดายนะครับเพราะว่ามันเดือนละพันพันสามร้อยกว่าบาทเองนะครับผมเป็น killer feature จริงๆนะครับผมต้องยอมรับอย่างนี้ครับซึ่งพอ Xiaomi launch ออกมาแบบนี้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Android เองอะไรประมาณนี้นะครับผมแบรนด์จีนด้วยกันเองพวกนี้นะครับก็จะแบบหันควับหันควับเลยนะครับผม <laughs> อาจจะมีแบบตาขวางได้เลยนะครับ killer feature อันหนึ่งของ Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องหน้าจอที่มี refresh rate มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับผมคราวนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปตลอดนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมนะครับผมคุณซื้อมาเพื่อที่จะเล่นเกม high refresh rate โดยเฉพาะอะไรพวกนี้นะครับผมคุณจะสามารถ take advantage ได้ต่อเมื่อคุณเล่นเกมที่มันรองรับเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมพวก อาร์ โอ วี นะครับผมเอ่อ Call of Duty อะไรพวกนี้นะครับที่ตอนนี้มันรองรับแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยคุณจะใช้ตัวที่เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความต่างอะไรนะครับผมต้องพูดตามตรงนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยใช่ครับผมถ้าเกิดว่าคุณเอา Android กับ iOS มาเล่นเกมแข่งกันใน refresh rate เท่ากันอะไรพวกนี้นะครับผมทาง iOS เนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับผมแต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับผมเวลาที่คุณเล่นเกมแล้วเนี่ยเออมันลื่นเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากการที่มี refresh rate เยอะเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นเกมที่มัน support นะครับสมมติว่าคุณเล่นเกม พับ จี นะครับผมที่ตอนนี้มัน support เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อะไรประมาณนี้นะครับคุณก็จะเห็นผลต่างได้เลยนะครับว่าความลื่นไหลนะครับเวลาที่คุณหันกล้องอะไรพวกนี้นะครับผมหันปืนพวกนี้นะครับมันก็จะละเอียดมากกว่านะครับผมส่งผลให้เวลาที่คุณลากนิ้วเพื่อยิงคนต่างๆนะครับผมมันก็จะทำได้ precise มากขึ้นนะครับผมแล้วเกม พับ จี มันเป็นเกมที่ต้องยิงแบบไกลมากๆอยู่แล้วนะครับผมการขยับเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้นะครับผมการขยับได้ละเอียดกว่าเนี่ยย่อมมีประโยชน์มากกว่าอยู่แล้วนะครับและคราวนี้ประเด็นก็คือว่ามันไม่ได้ล็อกที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ด้วยนะครับผมมันสามารถปรับตามคอนเทนต์ที่คุณดูได้นะครับเช่นคุณดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันมี refresh rate น้อยๆนะครับผมเป็น ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส อย่างเงี้ยมันก็จะปรับลงมานะครับเพื่อที่จะประหยัดแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณพูดถึงจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แล้วนะครับผมมันก็จะอยู่ในพวก gaming phone ต่างๆนะครับผม Nubia เอ่อ Red Magic ห้า เอส อย่างที่ผมเคยแจกไปนะครับผม อาร์ โอ จี Phone สาม อะไรประมาณนี้นะครับที่มันแบตมันจะโหดๆเลยแบตมันจะเยอะๆเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ราคาจะขนาดนี้นะผมมองว่าแบตมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผมคราวนี้เนี่ยความที่ panel ตัวนี้มันไม่ใช่ โอ แอล อี ดี นะครับผมส่งผลให้ความสว่างโดยรวมของมันเนี่ยเอ่อไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับเวลาที่คุณไปเล่นข้างนอกหรือว่าคุณชอบไปเล่นกลางแดดอะไรพวกนี้คนที่เป็นนักกีฬานะครับคนที่แบบไปตีกอล์ฟอะไรพวกนี้นะครับผมอาจจะมีปัญหาในการแบบดูจอได้นะครับเพราะว่าหน้าจอเนี่ยมันไม่ได้สว่างขึ้นมาขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้สู้แดดขนาดนั้นแต่ถามว่าการใช้งานปกติแล้วนะครับผมเอ่อการที่แบบอยู่ในร่มๆหน่อยๆนะครับผมไม่ได้ไปกลางแดดจ้าๆเหมือนแบบเออเป็นอาจารย์สอนรอดออะไรพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับอีกเรื่องนึงก็คือว่านะครับผมความที่มันไม่ใช่จอ โอ แอล อี ดี นะครับส่งผลให้นะครับมันไม่สามารถมี always on display ได้นะครับผมซึ่งเป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนชอบมากนะครับเพราะว่ามันสามารถแบบเออไม่จำเป็นต้องกดเข้าโทรศัพท์บ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับความที่ตัวนี้เนี่ยมันมี fingerprint scanner อยู่ข้างๆนะครับผมแล้วก็ข้างๆจะเป็น Fingerprint Scanner ที่เร็วมากๆด้วยนะครับผมแตะเฉยๆหรือว่าแตะเฉียวๆอะไรเงี้ยมันก็เข้าไปแล้วนะครับผมเรียกว่าให้ได้ทุกอย่างจริงๆนะครับแล้วมันก็ตัดปัญหาที่ว่านะครับเวลาที่คุณซื้อตัวที่มันเป็น on screen fingerprint scanner มานะครับผมสแกนนิ้วใต้หน้าจอพวกเนี้ยนะครับเวลาที่คุณใส่พวกฟิล์มอะไรต่างๆที่มันมีความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับเช่นฟิล์มกันแตกฟิล์มกันรอยอะไรพวกนี้นะครับเป็นกระจกหนาๆนะครับ Gorilla Glass อะไรพวกเนี้ยบางทีมันจะสแกนยากนิดนึงนะครับผมหรืออาจจะสแกนแบบพลาดบ่อยๆพวกนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันอยู่ข้างเครื่องนะครับอีกเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับคือเรื่อง build quality นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆแบรนด์ตัดออกไปนะครับเพื่อที่จะลด cost ต่างๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น Gorilla Glass ห้าทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือว่านะครับผมข้างหลังเนี่ยมันเป็น Gorilla Glass แบบด้านนะครับผมมันไม่ใช่ Gorilla Glass แบบใสๆพวกนี้นะครับทำให้รอยนิ้วมือเนี่ยมันไม่ได้ติดขนาดนั้นนะครับผมมันไม่ได้แบบจับปุ๊บติดเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมต้องใช้เวลานานมากนะครับผมผมลองถูๆๆหลายรอบแล้วนะครับผมการเป็นแก้วด้านแบบนี้นะครับผมมันให้ texture ที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายกว่าด้วยนะครับผมเช็ดนู่นเช็ดนี่เนี่ยสบายมากๆเลยนะครับรวมถึงแล้วนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้กรอกแกรกด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะเห็นว่ามันราคาไม่ถึง หมื่นห้าพัน ก็ตามนะครับผมปกติแล้วราคาแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณไปดูแบรนด์ใหญ่ๆอย่างซัมซุงนะครับผมซีรีส์เองเขาเนี่ยเอ่อหลายๆตัวของเขานะครับเวลาคุณเคาะข้างหลังนะครับผมเคาะตามเครื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ความแข็งแรงโดยรวมของมันเนี่ยผมพยายามงอเครื่องด้วยซ้ำนะครับผมผมพยายามกดงอด้วยนะครับผมพยายามกดหน้าจอแรงๆแล้วเนี่ยเออมันไม่ได้มีอาการแบบหน้าจอมีวงๆขึ้นมานะครับผมหรือเครื่องมีอาการกรอกแกรกกรอกแกรกเลยนะครับผมค่อนข้างจะประกอบมาได้ดีนะครับผมซึ่งผมก็ค่อนข้างจะแปลกใจมากกับ price point ระดับนี้นะครับแต่เรื่องที่ผมกังวลเรื่องหนึ่งก็คือว่านะครับความที่เออมันเป็นกล้องตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็นกล้องแบบอัปเดตสุดๆประมาณนี้นะครับผมในราคาแบบนี้เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยแปดเมกะพิกเซลนะครับผมซึ่งกล้องของมันมีการยื่นขึ้นมาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับพอวางแล้วรู้สึกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดลงอะไรไปแรงๆนะกล้องน่าจะมี damage นะครับเพราะว่ามันมันยื่นออกมาเยอะจริงๆนะครับผมแต่ว่าผมชอบ Xiaomi อย่างหนึ่งนะครับผมที่เขาก็มี solution ให้นะครับก็คือเขาเอาเคสมาให้เลยนะครับผมก็แถมเคสมาในในกล่องเลยนะครับคุณก็สามารถใส่ได้เลยนะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อ third party นะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อจากช็อปเขาอีกทีนึงนะครับผมแต่ความที่มันไม่ใช่เคสแบบหนานะครับผมมันเป็นเคสแบบบางเนาะอ่ามันก็อาจจะ protect ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะบางหมดเลยนะครับผมมันกันได้นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันแตกต่างจากแบรนด์ที่เขาทำเคสจริงๆอยู่แล้วเช่น ยู เอ จี พวกนี้นะครับเขาก็จะทำแบบ camera bump มาแบบอันเบ้อเริ่มเลยนะครับเพื่อป้องกันเวลาคุณวางนะครับไม่ว่าคุณจะวางแบบ camera แบบ angle ไหนก็ตามอะไรพวกนี้มันก็จะไม่โดนนะครับผมอ่า Xiaomi ครับผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับขอ screen protector ด้วยนะครับผมเป็นตัวหน้าก็ได้นะครับผมแถมมาในกล่องเลยนะครับผมเรียกว่าจะได้ครบๆกันไปเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องซื้อแยกนะครับผมแปะฟิล์มเรียบร้อยเลยนะครับผม ใส่เคสเรียบร้อยเลยเลยประมาณนี้นะครับก็เรียกว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่ครบมากๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับผมปัญหาหลักๆของหลายๆเครื่องนะครับผมที่มันมี camera bump มาสูงขนาดนี้มาใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดคุณใส่เคสเข้าไปนะครับผมเคสมันก็ต้องมีความหนามากขึ้นนะครับส่งผลให้ความร้อนเนี่ยก็จะมากขึ้นด้วยนะครับถามว่า Snapdragon แปดหกห้าในนี้มันร้อนไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเล่นในห้องธรรมดาปกตินะผมใส่เคสเล่นเกมด้วยนะครับผมการเล่นเกมเนี่ยถามว่ามันมีความร้อนไหมนะครับผมถ้าเกิดคุณเล่นแอร์ธรรมดาเนี่ยไม่ร้อนนะครับผมไม่ได้มีความแบบเอ้ยรู้สึกจับแล้วมันแบบโอ้โหมันร้อนจัดเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ามันจะร้อนก็ต่อเมื่อคุณทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับผมเช่นนะครับผมแกล้งตัวนี้หลายรอบมากเลยนะครับโดยการอัปโหลด Google Drive ไปด้วยนะครับผมเปิดเพลงจากใน YouTube ไปด้วยนะครับผมแล้วก็เล่นเกมไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับผมซึ่งมันทำงานพร้อมกันในสามแอปเลยนะครับผม Google Drive ก็อัปโหลดไปนะครับผมเพลงก็ยังเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม อาร์ โอ วี ก็ยังเล่นอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความร้อนสูงนิดนึงนะครับผมแต่ว่า สิ่งที่มันดีก็คือว่านะครับผมเกมไม่ได้กระตุกอะไรเลยนะครับผมเอ่อการอัปโหลดอะไร speed ก็ไม่ได้ลงด้วยนะครับผมมันก็ยังอัปโหลดเร็วอย่างนั้นนะครับผมเพลงก็ไม่ได้มีการเบาลงเลยนะครับเพลงก็ไม่ได้มีการช้าหรือกระตุกเลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณซื้อมาหมื่นสี่แล้วคุณใช้แบบผมขนาดนี้ก็เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมเปิด สาม แอปพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เล่นเกมได้แบบไม่กระตุกเลยนะครับปัญหาจริงๆของมันก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปในห้องน้ำที่ผมอยู่นะครับผมที่ที่ผมเล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับว่ามันไม่มีแอร์ไม่มีอะไรนะครับมันมีแค่พัดลมเป่าออกเฉยๆนะครับผมเอ่อถ้าเกิดคุณเปิด สาม แอปนั้นพร้อมกันเนี่ยเกมจะกระตุกนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมอย่างเดียวนะครับผมไม่ว่าคุณจะเล่นยังไงก็ตามนะผมลองแล้วผมเล่น สาม เกมด้วยนะครับผมเล่นแบบ test สาม เกมพร้อมกันเลยนะครับก็คือว่าเข้าทั้ง Call of Duty เข้าทั้ง อาร์ โอ วี นะครับผมเล่นทั้ง พับ จี พร้อมกันเนี่ยครับผมสับกันไปเรื่อยสับกันไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีการกระตุกเลยนะครับผม Snapdragon แปดหกห้าเนี่ยเรียกว่ามันวิ่งแบบลื่นลื่นปรื๋อเลยนะครับผมคุณจะเล่นยังไงก็ตามนะครับจะ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อะไรก็แล้วแต่นะครับเรียกได้ว่ามันไม่มีการกระตุกอะไรเลยนะครับผมแต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยตอนที่ผม test ไม่ว่าจะเป็นรุ่น flagship ต่างๆอย่าง Note ยี่สิบ Ultra นะครับผม เอส ยี่สิบ Ultra พวกเนี้ยช่วงนั้นเนี่ยมันอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนนะครับผมตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยตอนนี้อุณหภูมิค่อนข้างจะเย็นนะครับผมตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่ได้ร้อนอย่างที่มันเคยร้อนแล้วนะครับผมผมมองว่าราคาแค่นี้มันก็โอเคมากๆแล้วนะครับคือมันสามารถทำได้ทุกอย่างที่คุณต้องการให้มันทำเลยนะครับผมความที่มันมีชิปแบบ flagship เลยนะครับผมหน้าจอที่เร็วอะไรประมาณนี้นะครับผมอีกเรื่องนี้สำคัญมากๆเกี่ยวกับ entertainment ก็คือเรื่องลำโพงนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าลำโพงตัวนี้ทำได้ค่อนข้างจะ impressive มากนะครับผมความที่เสียงมันออกมาเป็นทุ้มๆนะครับผมแต่ว่า volume มันได้ดีมากเลยนะครับ volume ค่อนข้างจะเสียงดังนะครับแต่ว่าพอเสียงมันทุ้มแบบนี้แล้วนะครับผมเสียงสูงเนี่ยก็จะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับผม range ของมันเนี่ยก็จะไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับผมก็ลองไปฟังกันดูนะครับ
Freak show, look through the peephole, everybody geek yo, need to get girl with an extremely deep. See six midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them leaks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club. Turn the club into a freak show.
เอาละครับผมเรามาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่บ้างนะครับผมซึ่งเป็นจุดขายจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับของ Xiaomi อยู่แล้วนะครับที่เขา develop การชาร์จของเขาขึ้นมานะครับจากที่ผมลองเล่นมานะครับผมเล่นเกมนะรัวๆเลยนะครับผมเกม พับ จี เกม อาร์ โอ วี รัวๆเลยเนี่ยเปิด หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ตลอดนะครับผมไม่ว่าเกม support หรือไม่ support ก็ตามนะครับผมประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง หก ชั่วโมงนะครับความที่ ยู ไอ ของ Xiaomi นะครับผมเขาก็จะ optimize ดีมากๆกับตัว Snapdragon อยู่แล้วนะครับผมทำให้เวลาเล่นเกมแล้วเนี่ยได้ performance ที่ดีนะครับผมแล้วก็ยังประหยัดพลังงานได้โอเคด้วยนะครับผมเปิด brightness ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้แบบจอมันสว่างๆนิดนึงเนาะก็เล่นเกมนะครับได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งหกชั่วโมงแบบรัวๆเลยนะครับผมเครื่องไม่ร้อนเครื่องไม่อะไรนะครับเพราะว่าผมเล่นในห้องแอร์นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆก็คือว่าการชาร์จของมันนะครับผมผมชอบมากเลยนะครับเวลาที่คุณเสียบสายชาร์จปุ๊บนะครับผมไอ้ percentage ของแบตเตอรี่เนี่ยมันขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งมันขึ้นมาแบบเป็นระดับทศนิยมด้วยนะครับผมชอบมากเลยนะมันเร็วมากนะครับผมช่วงตั้งแต่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับผมมันชาร์จแบบปรี๊ดทีเดียวเลยนะครับผมค่อนข้างจะตาม advertise ดีนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าปีหน้าหรือภายใน สองสาม ปีนี้เนี่ยเขาก็จะตัดไอตัวอะแดปเตอร์ทิ้งหรือเปล่านะครับผมเพราะอะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์เนี่ยค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับผมแล้วผมมองว่ามันมีประโยชน์มากนะครับต่อคนที่เขารีบร้อนอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณชาร์จไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยนะครับเพราะว่าพอคุณเสียบอะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์ไปปุ๊บนะครับผมอุณหภูมิก็จะขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณทำ task ง่ายๆอะไรพวกนี้โอเคนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเกมไปด้วยเนี่ยมันอาจจะมีอาการร้อนจนเกินไปนะครับผมแนะนำให้เปิดแอร์เย็นๆหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำอย่างนั้นนะครับเอาละครับผมเรามาพูดถึงรูปภาพบ้างนะครับผม ร้อยแปด เมกะพิกเซลเนี่ยมันดียังไงนะครับผมมันดีจริงไหมนะครับจากที่ผมลองมานะครับหนึ่งคือมันถ่ายง่ายมากนะครับผมปกติแล้วในกล้องที่มันมีเมกะพิกเซลเยอะๆนะครับผมอย่างเช่นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra พวกนี้นะครับผม ความที่มันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ร้อยแปด เมกะพิกเซลปุ๊บนะครับคุณต้องพยายามถือให้มันนิ่งนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ภาพมันคมนะครับแต่หลังจากที่ผมลองตัว Mi สิบT Pro ตัวนี้มานะครับผมมันไม่จำเป็นต้องถือนิ่งขนาดนั้นก็ได้นะครับภาพก็ได้คมเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันหายไปจริงๆก็คือเรื่อง Dynamic Range นะครับผมคุณไม่สามารถ setting ไม่สามารถใช้ เอ ไอ มาช่วยนะครับผมไม่สามารถเปิดโหมด เอช ดี อาร์ อะไรได้เลยเลยนั้นนะครับถ้าเกิดคุณถ่ายแบบ ร้อยแปด เมกะพิกเซลนะครับเพราะว่า processor power ทุกอย่างของ Snapdragon แปดหกห้านะครับผมมันถูกใช้ออกมาในการ generate ภาพ ร้อยแปด เมกะพิกเซลมาหมดเลยนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าภาพมันก็ค่อนข้างจะคมมากเลยนะครับแล้ว contrast มันก็ไม่ได้หนักด้วยนะครับคือคือปกติแล้วเนี่ยภาพที่มันแบบเออเป็น ร้อยแปด เมกะพิกเซลเนี่ยไอ้ contrast มันจะหนักมากเลยนะครับผมส่วนมืดมันก็มืดเยอะเลยอะไรประมาณนี้ครับอันนี้เนี่ยสว่างดีนะครับผมแล้วก็เอ่อภาพอะไรต่างๆเนี่ยคมมากนะครับถามว่าดูกันในโทรศัพท์แล้วนะครับคุณไปอัพโหลดใน ไอ จี อัพโหลดใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นผลต่างไหมก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมาลองซูมดูนะครับผมเวลาที่คุณต้องการที่จะ crop รูปอะไรประมาณนี้นะครับผมเวลาที่คุณถ่ายมาแล้วเออรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เกี่ยวกับเฟรมเฟรมนั้นพวกนี้นะครับผมเออมันก็ค่อนข้างจะง่ายต่อการ crop นะครับผมความคมอะไรทุกอย่างก็ยังอยู่นะครับผมแต่ถ้าถ้าเกิดคุณหวังว่าคุณจะถ่ายภาพคมขนาดนี้แล้วเอาลงพวก ไอ จี หรือ Facebook พวกนี้นะครับให้มันคมที่สุดเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอาไปลงบิลบอร์ดนะครับคุณอยากจะปริ้นออกมาเป็นใหญ่ๆนะครับผมหรือว่าคุณไปดูจอใหญ่เช่นจอทีวีหรือจอ iMac พวกนี้นะครับผมเออมันก็จะเห็นผลต่างกันชัดเจนนะครับระหว่าง สิบสอง เมกะพิกเซลกับ ร้อยแปด เมกะพิกเซลนะครับผมเออผมก็ต้องขอโทษล่วงหน้าเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่มีแบบให้ถ่ายเลยนะครับผมไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับไปชุมนุมกันหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเออสองวันมานี้นะครับผมเขาก็ออกไปชุมนุมกันหมดนะครับช่วงตอนเย็นๆเนาะบ่ายๆถึงเย็นๆพวกนี้นะครับผมก็ไม่มีใครเป็นแบบให้ผมถ่ายเลยนะครับก็มีผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตามไปตอนกลางคืนนะครับซึ่งคำถามที่หลายคนถามผมนะครับว่าพี่กล้องของมือถือตัว mid end กับ high end เนี่ยมันแตกต่างขนาดไหนนะครับผมมันดูสเปคแล้วทำไม high end มันดูแบบดูอ่อนจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วในรุ่น high end ส่วนใหญ่นะครับผมเขาจะเน้นเรื่อง dynamic range เป็นหลักนะครับผมเออคุณจะสังเกตเห็นได้นะครับว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยเวลาถ่ายเข้าไปในพระอาทิตย์แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเห็นลูกเป็นลูกเลยนะครับผมพระอาทิตย์แบบเป็นแสงส่องมาเลยนะครับเป็นเมฆอะไรชัดๆเลยพวกนี้นะครับผมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยไม่ได้มืดขนาดนั้นด้วยนะครับผมเหมาะกับการไป process อนาคตอีกนะครับผมคุณอยากจะแต่งรูปเพิ่มนะครับผมเออเอา shadow ขึ้นเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับผมของMiเขาเนี่ยถามว่ามันคมจริงไหมมันก็คมจริงๆนะครับผมแต่ dynamic range เนี่ยคุณก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณต้องพยายามถ่ายให้มันแบบว่า มืดน้อยลงนิดนึงนะครับทำให้มันเห็นพระอาทิตย์นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เมฆอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณถ่ายปกติเนี่ยมันจะสว่างเกินไปนะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยพยายามจะดึงพวกที่เป็น shadow ขึ้นมานะครับผมในกรณีที่คุณไปถ่ายคนถ่ายอาหารถ่ายอะไรที่มันเป็น subject พวกนี้นะครับอะไรที่มันแบบว่าต้องการที่จะโชว์นู่นนี่นั่นนะครับไม่ต้องการให้ subject มืดนะครับผมต้องการให้ subject มันเด่นพวกนี้นะครับผมเขาเลยออกแบบมาแบบนั้นนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยคุณก็สามารถใช้โหมด Pro ได้ในการถ่ายนะครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับผมจะเลือก aperture แบบไหนนะครับจะเลือก shutter speed แบบไหนพวกนี้นะครับผมมันก็มีความหลากหลายให้คุณเลือกใช้นะครับผมคราวนี้ในเรื่องที่ผมมีปัญหากับมันอยู่นะครับก็คือว่าเอ่อ night mode เนี่ยถ่ายได้ในเลนส์ wide เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถถ่ายได้เลนส์ ultra wide นะครับผมซึ่งทาง iPhone ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะครับผมคุณก็ต้องไปซื้อ iPhone สิบสอง นะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะถ่าย night mode เลนส์ wide เลนส์ ultra wide เลนส์ telephoto ครบอะไรประมาณนี้นะครับใน iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมจะถ่ายได้แค่เลนส์ wide กับเลนส์ telephoto เท่านั้นนะครับผมตัว Mi ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมคุณจะถ่ายเลนส์ wide นะครับคุณก็สามารถถ่าย night mode ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณปรับเป็นเลนส์ ultra wide แล้วมันจะมืดสนิทเลยนะครับคุณไม่สามารถถ่าย night mode ได้นะครับแต่เรื่องที่ผมชอบมากๆเรื่องหนึ่งก็คือการถ่ายเซลฟี่นะครับผมแล้วก็ต้องบอกตามตรงด้วยนะครับว่า Xiaomi ทำได้ใกล้เคียงกับตัว Oppo เลยนะครับผมตระกูล Oppo จะถ่ายคนมาสวยทุกคนอยู่แล้วนะครับผมถ่ายผีเป็นคนได้สบายๆนะครับ Xiaomi นี่ก็เหมือนกันนะครับผมสามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ extreme เท่าอย่างนั้นนะครับผมก็ยังมีเค้าโครงความเป็นจริงบ้างนะครับการตัดพวกขอบเสื้ออะไรต่างๆนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมมันหลุดน้อยมากนะครับรวมถึงการละลายอย่างเนียนมากด้วยนะครับคือข้างหลังเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับผม <laughs> ข้างหน้าเนี่ยก็จะเด่นขึ้นมาเลยทันทีนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมต้องยอมรับว่าผมแกล้งตัว สิบเอ็ด Pro Max นิดนึงนะครับผมเล่นกับ bug มันนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้ สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณถือถ่ายเฉยๆเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันจะมีปัญหาที่ว่าเวลาที่คุณตั้งเวลาถ่ายแล้วมือคุณไม่ค่อยนิ่งนะครับผมถ้าเกิด สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยคุณตั้งเวลาถ่ายปุ๊บคุณตั้ง Portrait Mode ปุ๊บนะครับแล้วมือคุณเลื่อนเข้าเลื่อนออกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะส่งผลให้นะครับมันคำนวณ depth เนี่ยไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับผมอะไรที่มันเกิดมี depth of field เยอะขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผมมี contrast เยอะๆนะครับผมมี detail หลายๆชั้นพวกนี้มันก็จะหลุดเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมตั้งใจแกล้งมันนะครับผมแต่ถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดคุณตั้งใจถ่ายหน่อยนะครับผมคือข้างหลังเนี่ยไม่ว่ามันจะมีความซับซ้อนขนาดไหนนะครับผมมี layer ขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่หลุดเลยนะครับผมส่งผลให้ภาพเนี่ยมันออกมาเนียนมากๆเลยนะครับรวมถึง skin tone อะไรเนี่ยมันยังทำให้เออมัน bright ขึ้นด้วยนะครับผม beauty ขึ้นด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเออผม setting ออกมาจากกล่องเลยนะครับออกมาจากกล่องปุ๊บถ่ายเลยนะครับผมไม่มีการมาเพิ่ม beauty ไม่มีการมาเพิ่มอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีการเพิ่มการละลายอะไรต่างๆนะครับผม
เอาละครับผมคราวนี้เรามากันในโหมดวิดีโอบ้างนะครับผมเป็น Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับอ่าผมเป็นวิ่งเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> อยากแกล้งนะครับผมเอ่อ พันแปดสิบเนี่ยผมมองว่าทั้งสองตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมเพราะมันเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว mid end หรือว่าตัวแบบเก่าๆหน่อยนะครับผม พันแปดสิบ สามสิบ สามสิบ พี เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งมากๆแล้วด้วยนะครับผมต้องไปวัดกันใน โฟร์ เค อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเนี่ยนะครับผมดู Dynamic Range ด้วยแล้วเอานะครับผมเอ่อผมมองว่านะครับ <laughs> ดูจากหลังจออันนี้เนี่ยเอ่อทาง Xiaomi เขานิ่งมากเลยนะครับผม
เอาละครับผมคราวนี้เรามาคุยกันในเลนส์ ultra wide บ้างนะครับซึ่งน่าจะเป็นโหมดที่หลายๆคนใช้มากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า วิดีโอพวกนี้นะครับเวลาที่คุณเก็บภาพได้กว้างๆเนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับผมมันก็จะให้ detail ที่เยอะกว่านะครับผมแล้วก็เล่าเรื่องอะไรได้มากกว่าด้วยนะครับ
คือคือผมคือผมพยายามวิ่งมากเลยเนี่ยคือผมไม่ได้สั่นขนาดนั้นนะครับผมแต่สั่นอยู่เหมือนกันนะครับอ่าเห็นไหมครับผมพระอาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับผม ก็จะกว้างมากขึ้นใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าพันแปดสิบในส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับผมมันเก่งอยู่แล้วนะครับ อ่าแบบนี้นะครับผม
เอาละครับผมเรามาคุยกันเรื่อง โฟร์ เค กันบ้างนะครับผมเอ่อ โฟร์ เค สามสิบเนี่ยผมจะใช้เป็น benchmark แล้วกันนะครับผมเพราะ โฟร์ เค หกสิบเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าคุณข้ามไม่เข้าไปในที่มืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะใช้งานยากนิดนึงเนาะยิ่ง frame rate มันเยอะนะครับผม noise มันก็ยิ่งเยอะตามนะครับผมแนะนำเป็น โฟร์ เค สามสิบ แล้วกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแสงไฟมันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมผมก็เลยแบบเออโอเคนะครับผมน่าจะได้ภาพที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วนะครับ ดูจากหลังจอนะครับผมกันสั่นก็ยังดีเหมือนเดิมเลยนะครับ <laughs> Xiaomi นะครับผม
คราวนี้เรามาคุยกันในเลนส์ ultra wide บ้างนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็น combination ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ โฟร์ เค ultra wide นะครับก็ภาพที่ได้มันก็จะคมมากเลยนะครับผมฟ้าเป็นฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกใบไม้อะไรก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่านะครับเลนส์ ultra wide เนี่ยปกติ f มันจะต่ำใช่ไหมครับผมขอโทษครับปกติ f มันจะสูงนะครับทำให้แบบเวลาที่คุณเข้าไปในถ่ายในผับอะไรเงี้ยอาจจะมืดเกินไปนะครับแต่ผมว่าอันนี้ก็โอเคนะครับผมเห็นไหม อ่า ก็ลองลองดูฟังกันอีกทีนะครับผมแต่หลังจากที่ผมดูหลังกล้องอันนี้ดูนิ่งมากเลยนะครับผม
เอาละครับผมเรามากันในวิดีโอกล้องหน้าบ้างนะครับผมความที่Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะครับผมมันเอ่อถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมก็เลย iPhone ก็เลยถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนกันนะครับผมทำให้มันได้ใกล้เคียงกันนะครับจะได้ดูออกว่าเออมันไม่คมมากกว่ากันเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเออถ้าเกิดคุณดูสีจากตรงนี้แล้วนะครับผมก็เรื่องปกตินะครับ iPhone เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าโอ้โหนี่ <laughs> ใสกลิ้งเลยนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าแดดมันเข้าหน้าอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะครับคือถ้าเกิดว่ามันเป็นการสวนสวนพระอาทิตย์ไปมาอย่างเงี้ยนะครับผมหน้าของ iPhone จะดำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พยายามจะเก็บฟ้าเก็บอะไรข้างหลังประมาณนี้นะครับ อันนี้ยากนิดนึงนะเพราะว่าผมเอ่อของMi สิบ T Pro ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างจะแคบนิดนึงเนาะแต่มองว่ามันก็โอเคนะครับผมแล้วแต่คนใช้งานไปนะคุณแค่อาจจะแบบต่อไม้เซลฟี่ยาวๆมาอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะโอเคขึ้นนะครับ
ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมคิดว่า iPhone ไม่น่าจะมีภายในแบบ สองถึงสาม ปีนี้คือวิดีโอ แปด เค นะครับผม <laughs>
แต่ว่าไอตัว พันสามร้อย ต่อเดือนตัวนี้ทำได้นะครับผม แปด เค เออจะเท่าที่ผมดูหลังจอมาเนี่ยมันไม่มีการโยด้วยนะครับหมายความว่าปกติแล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้รุ่นอื่นนะครับผมเช่นเอ่อ Note ยี่สิบ Ultra อะไรพวกนี้นะครับผมที่มันมี แปด เค เนาะเวลาที่คุณหมุนอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะเกิดอาการภาพโยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้นั่งถ่ายเฉยๆเนี่ยมันก็จะถ่ายไม่ค่อยดีนะครับผมทุกอย่างมันจะดูโยไปหมดเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมดูจากหลังกล้องแล้วเนี่ยไม่ค่อยโยเท่าไหร่นะครับผมอาจจะไม่โยเลยนะครับผมต้องไปดูจอใหญ่ทีนะตอนนี้แดดมันร้อนด้วยนะครับ
เอ่อ กันสั่นมัน drop ลงอยู่แล้วนะครับผมคราวนี้มันต้องเอา processor ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปถ่าย แปด เค นะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันมีแสงพอมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็
ค่อนข้าง work นะครับคือ อาจจะเป็นเพราะว่าจอมันเล็กนะ <laughs> ผมผมเห็น contrast เยอะไปนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับก็คุณอาจจะไปเพิ่มไปแต่งเล็กๆน้อยๆได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ
ก็ได้คุณเห็นว่าคลิปนี้เร็วเกินไปนะครับผมสามารถกดที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เลยนะครับผมจะสามารถฟังได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ